ชงนมให้ลูกถูกวิธีจะต้องทำแบบนี้ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึงการชงนมผสมให้ถูกวิธีไม่เกิดภาวะแทรกซ้อนให้กับลูกจะต้องทำแบบนี้ ในช่วงแรกเกิดถึง หก เดือนนะคะ แนะนำว่าให้ทารกดื่มนมอย่างเดียวดีที่สุด อย่าเพิ่งป้อนอาหารใดๆ แล้วก็ดีที่สุดก็ควรที่จะเป็นนมแม่ หากคุณแม่นะคะไม่สามารถให้นมแม่ได้อย่างเดียวในช่วง หก เดือนแรก บางคนมีความต้องการหรือมีความจำเป็นที่จะต้องให้ลูกกินนมผสมนะคะ การเตรียมอุปกรณ์ขั้นตอนการชงนมต่างๆ ก็มีสิ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ หากเราทำไม่ถูกต้องไม่ถูกวิธีอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนหรือเกิดภาวะไม่ดีต่อระบบทางเดินอาหารหรือระบบขับถ่ายลูกได้ เพราะฉะนั้นวิธีการชงนมให้ลูกที่ถูกวิธีคุณแม่จะต้องทำแบบนี้นะคะ อันแรกเลยนะคะก็คือเรื่องของอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขวดนมนะคะ จุกนม คุณแม่ต้องต้มหรือนึ่งนะคะ ให้สะอาด ต้มหรือนึ่งให้นานประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ให้สะอาด ดีที่สุดนะคะ ไม่ควรที่จะไปแค่ลวกน้ำร้อนล้างอย่างเดียวนะคะ ซึ่งความสะอาดอาจจะไม่เพียงพอจะต้องต้มหรือนึ่งให้นานประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีขึ้นไปนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ คือก่อนที่จะชงนมก่อนที่จะหยิบอุปกรณ์ในการชงนมเนี่ย คุณแม่จะต้องล้างมือให้สะอาดล้างมือทุกครั้งก่อนที่จะชงนม เพราะอาจจะมีการปนเปื้อนเชื้อโรคจากมือคุณแม่ไปสู่ขั้นตอนของการชงนมได้นั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ก็คือการใช้น้ำในการชงนมจะต้องเป็นน้ำต้มสุกนะคะ อุ่นๆก็ได้หรือน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วก็ได้ ไม่แนะนำให้ใช้น้ำขวดในการชงนมลูกนะคะ แล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้น้ำร้อนจนเกินไป เพราะหากเราใช้น้ำร้อนจนเกินไป น้ำร้อนๆอาจจะไปทำลายวิตามินนะคะ หรือว่าพวกโปรตีน อ่า หรือว่าการไปชงนมแล้วทำให้นมละลายยาก เพราะฉะนั้นควรจะใช้น้ำอุ่นหรือว่าน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะ สำหรับการชงนม แล้วก็วิธีที่สี่นะคะ การชงนมจะต้องเติมน้ำลงไปก่อนนะคะ มีคุณแม่บางคนใช้การใส่นมลงไปก่อนนะ ซึ่งเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้อง คุณแม่จะต้องใส่น้ำลงไปในปริมาณนะคะ เท่าที่ลูกรับประทานในแต่ละครั้ง แล้วก็ใส่นมตามลงไปนะคะ ตามปริมาณสัดส่วนข้างกระป๋องหรือข้างฉลากของนมยี่ห้อนั้นๆ อย่าชงนมที่เข้มจนเกินไป หรือว่าอย่าชงนมที่เจือจางจนเกินไปนะคะ ลูกของแม่อาจจะได้รับนะคะ ปริมาณสารน้ำสารอาหารเนี่ยไม่เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย เมื่อได้น้ำแล้วได้นมแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเขย่านมค่ะ การเขย่านมแนะนำคุณแม่ให้เขย่านม เป็นวงกลมนะคะจะทวนเข็มนาฬิกาหรือตามเข็มนาฬิกาก็ได้แล้วแต่ไม่แนะนำให้เขย่าขึ้นลงแบบนี้เพราะทำให้เกิดฟองอากาศเยอะแล้วก็เวลาลูกดื่มนมนะคะฟองอากาศก็จะเข้าไปในระบบทางเดินอาหารลูกทำให้ลูกท้องอืดท้องเฟ้อไม่สุขสบายท้องเพราะฉะนั้นควรนะคะหมุนหรือแกว่งเป็นวงกลมเบาๆก็พอแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือเมื่อชงนมแล้วนมละลายดีแล้วนะคะก่อนที่จะให้ลูกดื่มนมทุกครั้งอย่าลืมทดสอบนมกับข้อมือนะคะบริเวณผิวหนังอ่อนๆของคุณแม่นะคะว่าอุณหภูมิของนมเนี่ยพอดีไหมที่ลูกจะดื่มนะคะไม่ควรที่จะร้อนจนเกินไปทดสอบทุกครั้งก่อนที่จะให้ดื่มนั่นเองค่ะเมื่อลูกกินนมแล้วนะคะชงนมแล้วนมเหลือจากการกินของลูกแนะนำว่าปิดฝาให้สนิทนะคะเข้าตู้เย็นเก็บไว้ซึ่งจะเก็บได้นานนะกินได้มื้อถัดไปได้เลยสำหรับนมที่เหลือนะคะแต่ถ้ากินเสร็จแล้วไม่ได้เข้าตู้เย็นนะคะตั้งไว้ที่อุณหภูมิห้องถ้าไม่ได้อยู่ห้องแอร์ไม่ควรจะเกินสองชั่วโมงนะคะแต่ถ้าอยู่ในห้องแอร์ปิดฝาให้สนิทนะคะคุณแม่ไม่ควรที่จะเกินสี่ชั่วโมงสำหรับการกินนมของลูกที่เหลือนะคะแต่ดีที่สุดควรจะชงนมให้ปริมาณพอดีให้กับที่ลูกดื่มแต่ละครั้งจะดีกว่านี่คือการชงนมที่ถูกวิธีนะคะแล้วก็มีขั้นตอนมีอุปกรณ์อย่างไรนะคะคุณแม่จะต้องชงให้ถูกวิธีไม่งั้นจะเกิดภาวะแทรกซ้อนหรือผลเสียกับลูกตามมาได้นั่นเองค่ะนี่คือคลิปความรู้ดีๆที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมผสมแล้วอยู่ในขั้นตอนของการชงนมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งและกดหัวใจกันด้วยเมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกันแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ